สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวสาระที่น่าจะเป็นความรู้ที่ดีและเซ็กซี่มาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยในหัวข้อที่ชื่อว่าแกล้งเสร็จดีหรือไม่ดีนะฮะแกล้งเสร็จเนี่ยมันคือกริยาอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงที่มีความชำนาญหรือมีความรู้เนี่ยในเรื่องบนเตียงมากๆเนี่ยนะครับสามารถทำได้ในเคสที่จำเป็นนะครับสำหรับผมนะถามว่าดีไหมดีเมื่อเราจะใช้มันในยามจำเป็นหรือยามคับขันหรือในยามที่เราอยากจะเอาใจใครสักคนมากๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทำอยู่เป็นประจำเราทำบ่อยๆทำจนเกิดความเคยชินเนี่ยมันจะทำให้เราเสร็จจริงไม่เป็นและที่สำคัญเลยนะครับผมจะบอกสาวๆนะฮะผู้ชายเขาจะไม่รู้ว่าคุณเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับผู้ชายไม่ได้เก่งทุกคนผู้ชายไม่ได้มีประสบการณ์ทางเพศเยอะหรือมากทุกคนนะครับดังนั้นเวลาผู้หญิงเก่งๆแกล้งเสร็จเนี่ยถามว่าผู้ชายรู้ไหมผู้ชายไม่รู้หรอกนะครับบางคนเชื่อไปเลยด้วยว่าทำให้แฟนเสร็จทุกครั้งนะฮะผมเคยมีคนมาปรึกษาบอกว่าเนี่ยแต่งงานกันมา3ปีแล้วแกล้งเสร็จตลอดเลยผู้หญิงแกล้งเสร็จทั้ง3ปีเลยกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นไม่เคยเสร็จที่แท้จริงเลยเพราะว่าสามีไม่รู้ว่าภรรยาไม่เสร็จก็คิดว่า มีอะไรกันมาเนี่ยที่ผ่านมา happy ทุกครั้งเมีย happy ผัว happy ก็เลยไม่พยายามจะแก้ไขหรือปรับปรุงปัญหาที่เกิดขึ้นสุดท้ายกลายเป็นผู้หญิงเบื่อเบื่อแล้วไม่อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับสามีตัวเองเพราะว่าไม่เคยเสร็จเลย สุดท้ายถามไปถามมายังไงเอ้าก็เรานั่นแหละเป็นคนที่ไปแกล้งเสร็จเองเขาก็เลยไม่รู้ว่าเสร็จจริงหรือไม่เสร็จจริงนะครับผมพูดมาอย่างนี้สาวๆอาจจะสงสัยว่าโค้ชคะแล้วเมื่อไหร่ที่จะควรจะแกล้งเสร็จล่ะคะเมื่อไหร่ที่ควรแกล้งเสร็จก็คืออย่างสมมติคุณอยากจะเอาชนะใจผู้ชายคนนี้เพิ่งเริ่มคบกันเพิ่งมีเพศสัมพันธ์กันใหม่ๆและอยากให้เขาประทับใจเนี่ยอยากให้เขาภูมิใจพาวในตัวเองว่าเขาเก่งคุณก็อาจจะแกล้งเสร็จได้หรือในกรณีที่วันนั้นหูคุณเพลียมากๆแต่เขามาขอมีอะไรด้วยสามีมาขอมีอะไรด้วยแล้วคุณก็ไม่ค่อยอยากมีแต่ก็แบบอยากให้มันรีบๆจบไปคุณก็อาจจะแกล้งเสร็จได้เพื่อที่จะให้ไอ้ศึกรักครั้งนั้นเนี่ยมันจบไปเร็วๆนะฮะอันนี้คือการแกล้งเสร็จเพื่อเอาตัวรอดเฉพาะครั้งเฉพาะคราวแต่อย่าทำถาวรหรืออย่าทำทุกครั้งเพราะคุณจะไม่เสร็จจริงนะครับแล้วถ้าบางคนมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าเอาแล้วถ้าไม่เสร็จจะบอกเขาได้ไงผมแนะนำเลยนะบอกไปตามตรงหาจังหวะดีๆช่วงเวลาที่แบบคุยกันดีๆหยอกล้อมีความสุขกันแล้วก็บอกว่าเพิ่มตรงนั้นหน่อยไหมเล้าโลมเขามากขึ้นไหมหรือทำตรงนั้นแบบนั้นนะเขาชอบทำแบบนี้นะเขาชอบ คราวที่แล้วเขาไม่เสร็จอยากให้ตัวเองช่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าผู้ชายเขารักคุณเขาดูแลเขาใส่ใจคุณเนี่ยเขาจะพยายามให้มันดีขึ้นเขาจะนำไปปรับปรุงนอกจากว่าคุณไปเจอไอ้คนเห็นแก่ตัวไอ้คนที่มันไม่ได้รักคุณจริงมันก็จะไม่พยายามแถมยังโกรธอีกว่าทำไมเมียไม่เสร็จนะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องปรึกษาหารือกันใส่ใจกันและกันให้ความเข้าใจกันแล้วมันจะทำให้ชีวิตรักเนี่ยมันยืนยาวมันรอดมันไปรอดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะบางคนก็ถามบอกว่าโค้ชแล้วแกล้งเสร็จเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ ย้อนรำลึกความหลังถึงสิ่งที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ลักษณะอาการเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดหรือเสร็จเนี่ยนะฮะช่องคลอดจะเกิดการตอดรัดอย่างรุนแรงนะครับ บางคนมีอาการกระตุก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 นะครับ บางคนเกร็ง บางคนกรีดร้อง บางคนแบบจิกมือจิกแขนหน้าตาบิดเบี้ยวเหยเกนะฮะมันเป็นผลพวงมาจากความเสียวจนทนไม่ไหว หรือการถึงจุดสุดยอด orgasm ภาษาอังกฤษบอก orgasm นั่นเองนะฮะดังนั้นถ้าคุณจะแกล้งเสร็จ คุณก็เลียนแบบพฤติกรรมที่ผมว่ามา ช่องคลอดกระตุกกระตุกกระตุกทำไงก็คือขมิบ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 นั่นแหละฮะมันคือการกระตุกกระตุกกระตุกเกร็งเกร็งเกร็งไปเลยเกร็งเกร็งอ้าวอ้าวอ้าวร้องครางร้องเสียงดังเรียกชื่อเขาบีบก้นเขาจิกหลังเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและเกร็งขาเกร็งตัวเนี่ยมันคืออาการที่ผู้ชายจะระลึกได้ว่าอ๋อผู้หญิงเสร็จผู้หญิงถึงจุดสุดยอดนะครับเวลาเกิดอยากจะเอาใจเขาแบบที่ผมบอกก็ทำได้ แต่อย่าทำบ่อยๆ อย่าทำทุกวันเดี๋ยวมันไม่ดีนะฮะส่วนใครถ้ามีปัญหาจริง ๆ มีปัญหาจริง ๆ เลยแบบปัญหาจริง ๆ ที่แบบไม่เคยเสร็จเลยแฟนไม่เคยทำให้เสร็จ หรือแฟนเสร็จช้า หรือตัวเองเสร็จช้า หรืออยากจะเสร็จพร้อมกันเสร็จใกล้เคียงกันเนี่ยผมมีคอร์สออนไลน์สอนชื่อว่าฟิน Therapy นะฮะคอร์สนี้จะช่วยบำบัดปัญหาพวกนี้เลย ผู้หญิงไม่เสร็จ ผู้ชายไม่เสร็จ ผู้หญิงเสร็จช้า ผู้ชายเสร็จช้า ผู้หญิงเสร็จเร็ว ผู้ชายเสร็จเร็วเสร็จไม่พร้อมกันไม่ได้ดังใจ ไปเรียนได้ในคอร์สออนไลน์ฟิน Therapy แล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคู่สามีภรรยาที่สามารถเสร็จไปด้วยกันได้ อย่างมีความสุข แล้วทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันราบรื่นมันยืนยาวนะครับ ใครมีคำถามถามผมมาได้ที่ Line @trainervic ด้านล่างนี้นะครับ หรืออยากปรึกษาหารือกับสาวๆ ในกลุ่มลับที่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ชื่อกลุ่ม Secret Room พัทก็ทักมาได้ที่ Line แอดนี้เช่นกันมีค่าเข้านิดหน่อยนะครับ สนใจคอร์สออนไลน์ ผมมีเยอะมากตอนนี้ที่จะให้ความรู้เรื่องบนเตียงกับสาวๆ ทักมาเลยนะครับ โปรโมชั่นต่างๆ สอบถามกันได้นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันครับ